สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพูดถึงไพ่อยากบอกอะไรสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาถึงชาวราศีกันหรือลัคนากันแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบแปด กันยาถึง สิบเจ็ด ตุลามาดูกันนะคะว่าชาวราศีกันหรือลัคนากันในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์จะ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีกันบ้าง เราจะใช้ศาสตร์ไพ่ญี่ปุ่นนะคะ คือไพ่โคโคโรโนะในการเปิดดวงเราจะเปิดไพ่โคโคโรโนะหนึ่งใบ แล้วก็เปิดไพ่ยิปซีในการขยาย การบอกนะคะของไพ่ว่าจะบอกอะไรบ้าง เราจะเปิดไพ่โคโคโรโนะทั้งหมดสามใบ จะเปิดไพ่ยิปซีขยายในที่ในแต่ละใบ คือหนึ่งเปิดไพ่โคโคโรโนะหนึ่งใบ เปิดไพ่ยิปซีสามใบ เพื่อขยายความนะคะดังนั้นมาดามขออนุญาตชาวราศีกันหรือลัคนากันทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมาว่าชาวราศีกันหรือลัคนากันในช่วง เดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ มีอะไรที่อยากจะบอกกับชาวราศีกันบ้าง มาดามขออนุญาตชาวราศีกันนะคะ ขอให้ไพ่บอกออกมาด้วยเถิดว่าชาวราศีกันในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นอย่างไร ไพ่ใบแรกได้ไพ่ใบศูนย์แปดนะคะ <coughs> ได้ราศีพฤษภและก็ราศีมีน พฤษภธาตุดิน มีนธาตุน้ำ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่กลางๆสำหรับชาวราศีกัน ได้เลือดกรุ๊ป เอ ไพ่กลางๆเกี่ยวกับเรื่องอะไร เกี่ยวกับเรื่องความรัก เกี่ยวกับเรื่องการเงิน เกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ ความมั่นคงต่างๆของชาวราศีกัน ในที่นี้เป็นไพ่กลางๆ นั่นหมายถึงการที่เรียกว่าขึ้นอยู่กับตัวของคุณนะคะ ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตัวของชาวราศีกัน ด้วยราศีกันในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เนี้ย เดือนแห่งความรักอ่ะ มีเสน่ห์นะคะ ทีนี้มีเสน่ห์ในที่นี้เขาบอกว่า ถ้าใครโสดแล้วมีเสน่ห์ ก็เรียกว่าจะดึงดูดให้มีคนเข้ามา คนที่เข้ามาอาจจะเจอคนที่อาจจะบางบางคนได้พบรักกับชาวต่างชาติ หรือคนที่ต่างถิ่นต่างแดนไกลออกไป อย่างเช่นอยู่จังหวัดไกลๆกัน หรืออาจจะเจอคนที่อายุมากกว่านะ แล้วก็เป็นคนที่ดูดีมีฐานะ เรียกว่าสามารถ support ดูแลชีวิตคุณได้ แต่ต้องบอกนิดนึง อาจจะเจอคนเจ้าชู้สักนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเจ้าชู้ได้นะ แต่เขาไม่ให้เราเจ้าชู้นะ เขาจะเป็นคนขี้หึงขี้หวงนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าไพ่ยิปซีจะขยายความบอกชาวราศีกันว่าอย่างไรบ้างในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ได้ไพ่ใบแรกได้ไพ่ The Fool The Fool เขาบอกว่าถ้าเป็นเรื่องงานก็เรียกว่าเป็นช่วงจังหวะของการที่อาจจะเป็นงานท้าทายความสามารถชาวราศีกัน เป็นการได้เริ่มต้นงานอะไรใหม่ๆที่ยังไม่ค่อยชำนาญ หรืออาจจะไม่ชำนาญเลยก็ได้ แต่เป็นงานที่ท้าทายความสามารถ ถ้าคุณมีความกระตือรือร้น ถ้าคุณมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จกับสิ่งที่คุณจะลงมือทำได้ แต่ถ้าคุณทำอะไรแบบเลาะและโลเล มันก็อาจจะไม่สำเร็จก็ได้นะคะ ในที่นี้ก็บอกว่าถ้าไปโฟกัสเรื่องความรัก คุณอาจที่จะเจอคนที่อายุน้อยกว่านะ เข้ามา แต่อย่าลืมนะไพ่โคโคโลโนะเตือนว่าควรได้คนอายุเยอะกว่าจะดี แต่ถ้าเจอคนที่อายุน้อยกว่าจะเป็นการทดลองคบ ทดลองพูด ทดลองคุย แล้วเป็น เป็นช่วง เป็น เป็นคนที่อาจจะเข้ามาในชีวิตคุณแบบ ไม่ต้องการผูกความผูกพัน รักสนุกแต่ไม่ชอบการผูกพัน เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นการที่เรียกว่าทดลองคบ ทดลองพูด ทดลองคุย ลองคบกันดูก่อน ถ้าเข้ากันได้ก็ไปต่อ เข้ากันไม่ได้ก็ say goodbye นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ อย่าเพิ่งไปจริงจัง อย่าเพิ่งไปเอ่อพัฒนาความสัมพันธ์มากจนเกินไป ต้องเตือนนิดนึงสำหรับชาวราศีกันหรือลัคนากันสำหรับพวกวัยรุ่นนะคะ วัยรุ่นวัยเรียน เขาบอกว่าอย่ารีบพัฒนาความสัมพันธ์เร็วเกินไป ในช่วงนี้มันเป็นช่วงเดือนกุมภาพันธ์ เดือนแห่งความรัก มันอาจจะมีเกณฑ์ของการท้องแบบไม่ได้ตั้งใจ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายก็ตาม เป็นผู้ชายก็ระวังการที่จะต้องไปรับผิดชอบโดยที่ยังไม่ได้ตั้งใจที่จะอยากให้มี ส่วนเป็นผู้หญิงก็ต้องระวัง อาจที่จะต้องมานั่งรับผิดชอบ สิ่งที่จะต้องเกิดมาโดยที่เรายังไม่ได้ตั้งใจที่จะให้มี เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องนี้ด้วยนะคะ ไพ่เตือน ไพ่เตือนนะ อ่ะ ไพ่ใบต่อมาได้หกดาบ หกดาบก็บอกว่าเป็นช่วงของการที่เรียกว่าทำอะไรก็ตาม ต้องมีความระมัดระวัง อย่าประมาทเลินเล่อ หรืออย่าใช้ชีวิตอย่างประมาทมากเกินไป สำหรับผู้ที่เกิดราศีกัน คุณอาจจะมีเกณฑ์ของการที่จะต้องอพยพลี้ภัยกับบางสิ่งบางอย่างที่คุณทำนะคะ อาจจะเป็นการที่เรียกว่าทำอะไรแบบเสี่ยงๆ แล้วส่งผลทำให้เดือดร้อนถึงตัวคุณได้ ทำเดือดร้อนถึงครอบครัวคุณได้ด้วยเช่นกัน ดังนั้นไพ่จึงเตือนชาวราศีกันหรือลัคนากัน ด้วยราศีกันหรือลัคนากันเป็นช่วงจังหวะของการที่เรียกว่าดื้อรั้นไม่ฟังใครนะ เชื่อมั่นตัวเองค่อนข้างสูงนะ แล้วก็เป็นคนที่รักพวกรักพ้องนะ ระวังว่าการที่รักพวกรักพ้องมากเกินไป พวกพ้องลูกน้องบริวารอาจจะสร้างความเดือดร้อนให้กับคุณ จนทำให้คุณต้องลี้ภัยก่อนเลยก็ได้นะคะสำหรับชาวราศีกันหรือลัคนากันบางคนไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ Chariot Chariot เขาบอกว่า <clears throat> เป็นช่วงจังหวะที่ไม่ได้อยู่ติดที่แน่ มีเกณฑ์ของการเดินทาง มีเกณฑ์ของการที่จะต้องแก้ไขปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้น แต่เป็นการที่ต้องแก้ไขปัญหาด้วยตัวเอง หาคนหาคนช่วยไม่ได้นะคะ ไม่มีใครยื่นมือเข้าช่วย มีแต่ตัวเราต้องไปยื่นมือเข้าช่วยคนอื่น แล้วเป็นช่วงที่ว่าถ้ามีปัญหาเดือดร้อนเกิดขึ้น คุณต้องแก้ไขปัญหา ที่เกิดขึ้นด้วยตัวคุณเอง ในที่นี้เขาบอกว่า ไพ่ใบโคโคโลโนะเป็นไพ่กลางๆ เพราะฉะนั้นถ้าเรามาสรุปตามหัวข้อ โดดเด่นเรื่องการงาน การงานที่ต้องทำงานแบบขยัน ซื่อสัตย์อดทนนะคะทำงานด้วยความขยันซื่อสัตย์อดทน อาจจะได้เริ่มต้นงานอะไรใหม่ๆ แต่คุณต้องทำงานด้วยความขยัน และความซื่อสัตย์แล้วก็ต้องมีความอดทนด้วย ถึงจะประสบความสำเร็จ ในที่นี้เขาบอกว่าหนักก็ต้องเอาเบาก็ต้องสู้ มันถึงจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยเอ่อผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในการทำงาน เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาด แก้ไขปัญหาได้ดี เจ้านายถึงเอางานยากงานลำบากตรงนี้ให้กับคุณ เป็นการวัดใจท้าทายความสามารถของคุณ อาจจะเป็นงานที่ไม่ได้ทำอยู่กับที่เดิม อาจจะต้องมีเกณฑ์ของการ เดินทางไปไปมามานะคะ อาจจะไม่ได้อยู่ในถิ่นฐานเดิม หรืออาจที่จะต้องเดินทางไปแก้ไขปัญหาต่างๆ อยู่ตลอดเวลา เป็นเกณฑ์มีเกณฑ์ของการเดินทางอยู่บ่อยๆนะคะ เอ่อถ้าเป็นเรื่องการเงินเขาบอกการเงินนะจริงๆแล้วรายได้ดีนะ แต่อาจจะหมดไปกับความรัก อาจจะหมดไปกับพวกพ้องคนที่คุณรักได้ด้วยเช่นกัน อย่างเช่นลูกน้องบริวารลูกหลานต่างๆนะคะ พี่น้องก็ได้ด้วย ปัญหาอาจจะเกิดมาจากลูกน้องบริวารที่ทำอะไรประมาทเลินเล่อแล้ว คุณต้องเป็นคนรับผิดชอบ คุณต้องเป็นคนที่จะต้อง เอ่อ เขาเรียกว่าออกหน้าเองนะคะ ส่วนบางทีอาจจะหมดไปกับความรักสำหรับบางคนที่ คลั่งรักก็อาจจะเป็นสายเปย์หมดไปกับความรักได้ด้วยเช่นกัน เอ่อ ในที่นี้ไพ่จึงบอกชาวราศีกันหรือลัคนากันว่า ถ้าไพ่ใบไพ่ใบนี้เป็นไพ่กลางๆมันอาจจะดีก็ได้มันอาจจะไม่ดีก็ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะดีขึ้นมาได้นั้นหนึ่งคุณต้องรู้จักเก็บรู้จักใช้นะคะเป็นช่วงจังหวะของการที่เรียกว่าขยันแล้วก็ต้องประหยัดด้วยนะคะแล้วต้องซื่อสัตย์แล้วต้องมีความอดทนด้วย คุณอาจจะเจอคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมเข้ามาในชีวิตคุณนะเพราะฉะนั้นน่ะคุณต้องไตร่ตรองและคิดให้ดีเชื่อมั่นตัวเองสูงไม่ว่าแต่ไม่ใช่เชื่อมั่นไปในทางผิดๆจะคิดว่าเอ้ยคนนี้คือพวกของคุณคนนี้คุณรักคนนี้คนนี้เขาต้องดีเหมือนอย่างที่เรารักหรือเรารักเขาเขาน่าจะรักเหมือนอย่างที่เรารักอาจจะไม่ใช่ก็ได้เพราะฉะนั้นเวลาที่มีใครตักเตือนเราก็ต้องฟังหูไว้หูบ้างไม่ใช่ว่าเชื่อมั่นตัวเองไปซะจนหมดทุกอย่างนะคะ เป็นช่วงของการที่เรียกว่ามีโอกาสที่ดีๆเข้ามาการเงินสามารถมั่นคงได้ เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีความเก่งมีความเฉลียวฉลาดอยู่ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะไว้เนื้อเชื่อใจคนมากเกินไปเท่านั้นเอง ไพ่ใบต่อมาจะบอกอะไรกับชาวราศีกันต่อ ได้ไพ่ใบที่หกสิบเอ็ด ได้ราศีสิงห์แล้วก็ราศีกุม สิงห์ธาตุไฟนะคะ กุมธาตุลม <coughs> ได้เลือดกรุ๊ปโอ เขาบอกว่าไพ่ใบนี้จริงๆเป็นไพ่ดีนะ เป็นไพ่ดีเกี่ยวกับเรื่องเอ่อการทำงานนะคะ การทำงานที่อาจจะไม่ค่อยได้อยู่กับที่ การทำงานที่อาจจะต้องใช้คำพูด หรือมีเกณฑ์ของการเดินทางอยู่ตลอดเวลา เพียงแต่ตัวเราอะอย่าอ่อนไหวนะคะ อย่าอ่อนไหว อย่าไปเชื่อคนง่าย หรืออย่าเจ้าอารมณ์ หรืออย่าคิดเยอะไปเองนะคะ เป็นช่วงจังหวะที่มีเสน่ห์อยู่นะ ของชาวราศีกันหรือลัคนากัน เพราะฉะนั้นเป็นช่วงที่เรียกว่าบริหารเสน่ห์ให้ถูกจุด บริหารเสน่ห์เกี่ยวกับเรื่องการทำงานก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ เพราะมันเป็นช่วงมีเสน่ห์ของกับทุกเพศทุกวัย เพราะฉะนั้นถ้าเราบริหารเสน่ห์ในเรื่องการทำงาน ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนคุณอยู่ลับๆ เพียงแต่ว่าในช่วงของเดือน เอ่อกุมภาพันธ์อาจจะเหนื่อยมาก ต้องลงมือทำด้วยตัวเองนะคะ ถึงจะประสบความสำเร็จ ถึงจะดี อย่าไปไว้เนื้อเชื่อใจปล่อยปละละเลย ให้ลูกน้องบริวารหรือให้คนอื่นทำแทน จะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นัก จะไม่เป็นไปตรงตามเป้าหมายที่คาดหวังเอาไว้ ไพ่ใบนี้จัดว่าเป็นไพ่ดีก็จริง เอ่อ ก็ต้องมาดูไพ่ใบ ไพ่ขยายนะคะ ไพ่ยิปซีได้ Hierophant Hierophant นี่คือสังฆราช เขาบอกว่าทำอะไรก็ตามต้องมีกฎเกณฑ์ ต้องมีกฎระเบียบกับตัวเอง เขาบอกมีโอกาสที่จะได้ก้าวหน้าก้าวไกลได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปในตำแหน่งสูงๆ แต่เป็นการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แบบมีขั้นตอนนะคะ ไม่ก้าวกระโดด คุณขยันมาก คุณก็มีโอกาสดีเข้ามามาก คุณขยันน้อย โอกาสที่จะเข้ามาก็น้อยนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะขึ้นอยู่กับตัวคุณ ขึ้นอยู่กับความกระตือรือร้นของตัวคุณ ขึ้นอยู่กับการที่เรียกว่าเข้ากับผู้หลักผู้ใหญ่ได้เป็นอย่างดีมากน้อยแค่ไหน รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนมากน้อยแค่ไหน มีกฎมีระเบียบกับตัวเองมากน้อยแค่ไหน ที่สำคัญไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่โคโกโรโนะใบแรกบอกว่าต้องขยันประหยัดซื่อสัตย์แล้วก็อดทน ไพ่ยิปซีในชุดที่สองก็บอกว่าคุณต้องมีความซื่อสัตย์นะ ทำอะไรตรงไปตรงมานะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ คุณมีโอกาสก้าวหน้าก้าวไกลได้อย่างมั่นคง ไพ่ใบต่อมาโอ้ได้แปด แปดไม้เท้า แปดไม้เท้าในที่นี้เขาบอกว่าเป้าหมายอะ ไปให้ถึงเป้าหมายที่คุณคาดหวังไว้ เป็นช่วงจังหวะที่เรียกว่าอยากทำอะไรรีบๆทำเลยนะ มันจะเป็นช่วงของการที่เรียกว่าโอกาสดีๆกำลังเข้ามา อยู่ที่ตัวคุณจะไขว่คว้า อะไร ไขว่คว้าเรื่องความรักได้ความรัก ไขว่คว้าเรื่องการงานได้มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เป้าหมายที่คาดหวังไว้จะเป็นไปตามเป้าหมายอุปสรรคต่างๆจะไม่มีเกิดขึ้นใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นใครที่ทำงานประจำก็มีเจ้านายมีหัวหน้างานมีคนคอยสนับสนุนแต่เขาอาจจะสนับสนุนแบบไม่ก้าวกระโดดให้คุณนะเขาดูตามผลงานนะแต่ถ้าคุณไปโฟกัสเรื่องความรักก็จะได้พบรักกับคนที่อายุมากกว่าจู้จี้จุกจิกแต่เขาจะมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวคุณเองให้มีกฎมีระเบียบกับชีวิตมากยิ่งขึ้นทำให้ชีวิตคุณน่ะดูมีระเบียบมากยิ่งขึ้นดูเอ่อเขาเรียกว่ามีแบบแผนในการดำเนินชีวิตมากยิ่งขึ้นอาจจะพัฒนาความสัมพันธ์กันได้อย่างรวดเร็วด้วยซ้ำไปแต่ต้องต้องพบรักกับคนที่อายุมากกว่าถึงจะดีนะถ้าเด็กกว่าไม่โอเคนะคะไพ่ใบต่อมา ได้ไพ่ Strength Strength บอกถึงความเหนื่อยที่จะต้องเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องงานงานคุณมีความมั่นคงคุณสามารถควบคุมดูแลงานได้เป็นอย่างดีแต่ต้องลงมือทำด้วยตัวเองควบคุมอย่างใกล้ชิดงานถึงจะประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดี ไพ่ใบนี้บอกถึงว่าถ้าเป็นเรื่องความรักถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็จะเจอผู้ชายที่มีอำนาจวาสนาบารมีแต่ก็อยู่หมัดคุณได้เพียงแต่คุณต้องดูแลเขาอย่างใกล้ชิดและใช้คำพูดคำจาที่ดูแลรักษาน้ำใจซึ่งกันและกันมันจะทำให้เขาอะ ตายในคำหวานนะตายการดูแล แต่ถ้าคุณใช้การวางอำนาจใช้คำพูดที่แบบว่าวางอำนาจหรือ เออเขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ค่อยรักษาน้ำใจพอรู้ว่าเขาเกรงใจเราเรายิ่งใช้คำพูดคำจาที่ดูรุนแรงบอกได้เลยว่าเขาอาจจะไปจากชีวิตคุณได้เพราะถ้าเขาไปเจอใครที่ดูแลเขาดีกว่าเขาไปแน่นอนเพียงแต่ว่าถ้าคุณดูแลเขาอย่างดีใช้คำพูดคำจาที่รู้จักเอาอกเอาใจบอกได้เลยว่าคุณจะได้รับความสุขความสะดวกสบายแน่นอนสำหรับชาวราศีกันหรือลัคนากันนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนแห่งความรัก มันก็อาจที่จะเจอรักที่ดีๆเข้ามาได้เพียงแต่ว่าเราต้องรู้จักเลือก เราต้องรู้จักมองอนาคตไม่ใช่เอาแค่อุ๊ย น่ารักอุ๊ยฉันชอบเด็กอ่ะได้ไปคุยอวดกันได้อ่ะอันเนี้ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่ชีวิตจริงชีวิตจริงเราต้องอยู่กับสิ่งนั้นไปทั้งชีวิตหรือจะคิดอยู่แค่ฉาบฉวยก็โอเคเลือกแบบนั้นได้นะคะไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ใบที่สี่สิบเก้าได้ราศีมังกรและก็ราศีพฤษภราศีมังกรและราศีพฤษภเขาบอกถึงว่าชาวราศีกันในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เนี้ย คุณมี ความเป็นอยู่ฐานะความเป็นอยู่หรือการเงินที่มั่นคงมากยิ่งขึ้นอยู่ที่ต้อง ขยันซื่อสัตย์อดทนในการทำงานมีภาวะของความเป็นผู้นำทำอะไรหนักเอาเบาสู้อะไรที่ เห็นว่าเราทำได้ยื่นมือเขาช่วยเลยเสนอตัวเขาช่วยเลยผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายหัวหน้างานจะมองว่าเราเป็นคนมีความกระตือรือร้นเราเป็นคนมีน้ำใจจะได้รับโอกาสดีๆเข้ามามีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าคำพูดคำจาเนี่ยจะส่งผลทำให้ตัวคุณนะได้รับโอกาสดีๆเข้ามาบางคนมีเกณฑ์ของการที่อาจจะได้ถูกส่งไปดูงานต่างประเทศหรือบางคนอาจจะทำธุรกิจเกี่ยวกับการนำเข้าส่งออกหรือบางคนอาจที่จะเขาเรียกว่าเอ่อ <coughs> ได้ได้ติดต่อกับชาวต่างชาติบางคนก็อาจที่จะมีการมีเกณฑ์ไปศึกษาเรียนต่อต่างประเทศได้ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นเรามาดูว่าไพ่ยิปซีจะขยายว่าอย่างไรสำหรับชาวราศีกันและลัคนากันไพ่ใบแรกเขาบอกว่า Tower Tower ในที่นี้ไม่ต้องไปตกใจนะคะ ก็บอกว่าคำพูดคำจาเป็นเรื่องสำคัญ อารมณ์เป็นเรื่องสำคัญอย่าใจร้อนอย่าวู่วามอย่าใช้คำพูดคำจาที่แรงและประชดเหน็บแนมนะคะอย่าใช้คำพูดคำจาแรงประชดเหน็บแนมจะทำให้คุณหลุดออกจากตำแหน่งได้อย่างไม่คาดคิดแต่ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างที่จะได้นะคะ จะได้มาจากการที่เรียกว่าขยันซื่อสัตย์อดทนคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบไม่คาดคิด ทั้งๆที่เรามีความรู้สึกว่ามันไม่น่าจะได้อะไม่มีคนสนับสนุนนะหรืออาจจะเป็นการที่เรียกว่ารอมาตั้งนานแล้วก็ไม่เห็นได้เลยบางทีเจ้านายก็พูดไปอย่างนั้นให้ความหวังลมๆแล้งๆแต่เขาบอกว่าถ้าคุณยังคงเส้นคงวา เขาเรียกว่าหนักเอาเบาสู้ทำทุกสิ่งทุกอย่างแสดงศักยภาพของความเป็นผู้นำออกมาให้เห็นว่าไม่ว่าจะ เสนองานใดมาก็ตาม เราอาสาที่จะทำให้เขาเห็นเลยว่าเรามีศักยภาพนะบอกได้เลยว่ามันมีโอกาสดีๆที่จะเข้ามาจะทำให้คุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบไม่คาดคิดหรือมีโอกาสที่จะได้ไปต่างประเทศอย่างไม่คาดคิดได้ด้วยเช่นกันแต่ถ้าเกิดว่าคุณชอบพูดจาประชดประชันเหน็บแนมแบบแรงๆนะคะมันก็จะส่งผลทำให้คุณหลุดออกจากตำแหน่งอย่างไม่คาดคิดได้ด้วยเช่นกัน ระมัดระวังเรื่องการใช้เงินด้วยนะคะอาจจะมีเกณฑ์ของการใช้เงินก้อนโตเกิดขึ้นหรือระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะอุบัติเหตุในที่นี้ก็ต้องระวังว่า อุบัติเหตุที่อาจจะเกิดกับตัวเราหรืออาจจะเกิดกับคนในครอบครัวก็ได้จะทำให้มีเกณฑ์ของการเสียเงินก้อนโตเกิดขึ้น ไพ่ใบต่อมา ระวังอุบัติเหตุที่เกี่ยวกับเรื่องยวดยานพาหนะนะ อย่าขับรถเร็วเกินไป อย่าประมาทเกินไป จะทำให้คุณเสียเงินก้อนโตได้ด้วยเช่นกัน ถึงแม้ไพ่ใบนี้จะเป็นไพ่ดีเกี่ยวกับเรื่องการเงิน เกี่ยวกับเรื่องความรัก เกี่ยวกับเรื่องการทำงานต่างๆก็จริง แต่มันหมายถึงการเสียเงินก้อนโตได้ด้วยเช่นกันนะคะ การเสียเงินก้อนโตเกี่ยวกับยวดยานพาหนะ ระมัดระวังอุบัติเหตุบาง อุบัติเหตุในที่นี้คุณอาจที่จะ เลือดตกยางออกแต่ไม่ถึงขั้นไม่ถึงขั้นถึงกับชีวิต แต่คุณอาจที่จะต้องมีเรื่องที่ต้องไปจ่าย ให้กับผู้อื่นนะคะ ต่อให้มีประกันก็จริง แต่คุณอาจจะมีเรื่องเสียเงินตรงอื่นเกิดขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ต้องระมัดระวังขับขี่ยวดยานพาหนะต้องระวังด้วยไพ่เตือน โอ้สามดาบ ชาวราศีกันหรือลัคนากันไพ่เตือนค่อนข้างที่จะแรงสักนิดนึงสำหรับชาวราศีกันเขาบอกว่า ให้ระวังหนึ่งระวังเรื่องสุขภาพสองระวังเรื่องอุบัติเหตุสามระวังเรื่องเกี่ยวกับโรคประจำตัวอย่างเช่นเบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจและโรคมะเร็งนะคะระวังเรื่องโรคหัวใจใครที่เป็นโรคหัวใจอยู่ ไขมันอุดตันเส้นเลือดไปสามเส้นแล้วนะเพราะฉะนั้นนะอาจจะมีการทำบายพาสหรืออาจจะมีเกณฑ์ของการผ่าตัดเกิดขึ้นนะคะ สำหรับเอ่อถ้ามีเกณฑ์ของการผ่าตัดเกี่ยวกับโรคหัวใจหรือมีเกณฑ์ของการผ่าตัดเกี่ยวกับโรคใดๆก็ตาม มันก็จะเป็นการแก้เคล็ด Tower ไปแล้วแต่ถ้าใครที่ ไม่ได้มีโรคหัวใจก็ให้คุณน่ะไป ขูดหินปูนแบบรักษาเหงือกเพื่อให้มีเรื่องเลือดตกยางออกเกิดขึ้นแล้วก็ไปหยอดตู้บริจาคที่โรงพยาบาลเดินเข้าประตูโรงพยาบาลบอกว่า เข้าโรงพยาบาลแล้วนะแล้วเดินหาตู้บริจาคเลย พอเจอตู้บริจาคเนี่ยคุณก็หยอดตู้บริจาคจะเท่าไหร่ก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับกำลังทรัพย์ของตัวคุณนะคะอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรขอให้โรคภัยไข้เจ็บหรืออุบัติเหตุต่างๆหรืออะไรที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตสิ่งที่ไม่ดีต่างๆขอให้หมดไป ขอให้เดินออกจากโรงพยาบาลไปแล้วมีแต่สิ่งที่ดีๆสิ่งที่ไม่ดีก็ขอให้ ไปกับการทำบุญในครั้งนี้ขอให้เจ้ากรรมนายเวรอโหสิให้กับเรานะคะพอเดินออกจากประตูโรงพยาบาลกำลังจะก้าวออกจากประตูโรงพยาบาลให้พูดเบาๆว่าหายป่วยแล้วออกจากโรงพยาบาลแล้วนะแล้วไม่ต้องเหลียวหลังกลับไปมองนะคะเดินมุ่งตรงไปที่รถของคุณหรือมุ่งตรงไปที่รถที่คุณจะเรียกกลับบ้านแล้วก็หันหน้ามุ่งตรงไปข้างหน้าไม่ต้องเหลียวกลับมาที่โรงพยาบาลเป็นอันว่าแก้เคล็ดกันนะคะ สำหรับชาวราศีกันหรือลัคนากันก็ไม่ต้องตกใจจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียเพียงแต่ว่าในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์คุณอาจจะมีเรื่องอกหักผิดหวังเสียใจกับเรื่องความรักได้ถ้าคุณตัดสินใจผิดพลาด นะคะ เพราะว่าการตัดสินใจผิดพลาดในที่นี้ ถ้าคุณไปรักเด็กชอบเด็กก็บอกเลยว่าคือการตัดสินใจผิดพลาด แต่ถ้าคุณรักคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่า คุณอาจจะเบื่อคำพูดคำจาที่จู้จี้จุกจิก เพื่อเป็นการเปลี่ยนแปลงตัวคุณเอง คุณก็อาจจะใช้อารมณ์และทะเลาะเบาะแว้งเลิกลากันได้ด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย ถ้าคุณสามารถประคับประคองความรักให้ข้ามผ่านไปได้ ก็เรียกว่ามีเกณฑ์พัฒนาความสัมพันธ์กันไปตลอดรอดฝั่ง แต่ถ้าไม่สามารถข้ามผ่านไปได้ พอเริ่มพัฒนาความสัมพันธ์ พอเริ่มที่จะเป็นแฟนกัน เริ่มที่จะหมดโปรโมชั่นปุ๊บ มันก็จะเป็นความเป็นตัวตนของของแต่ละคนแล้ว คุณก็อาจที่จะรู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่เหมือนเดิม เฮ้ย มันไม่ใช่แบบนั้น ถ้าคุณเจอคนที่ดีแล้ว คุณก็ควรรักษาเอาไว้ บางครั้งคนที่เขาดีเขาอาจจะมองเห็นจุดเสียของเรา แล้วเขาอยากที่จะให้เราปรับปรุงแก้ไข เพื่อให้เรามีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เพื่อให้เรามีความเป็นรอบคอบมากขึ้น แต่เรากลับอยากจะใช้ชีวิตแบบตามสบายของเรา นั่นมันก็เป็นผลเสียของตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับตัวคุณเองว่าคุณจะเลือกแบบไหน คุณจะปฏิบัติแบบไหน การที่มันจะดีหรือไม่ดีเนี่ย จริงๆแล้วการดูดวงเป็นการที่ เอ่อ เขาเรียกว่าเตือนให้รู้ว่ามันจะมีแบบนี้เกิดขึ้น แต่ถ้ามันจะไม่เกิดขึ้น นั่นมันคือการปฏิบัติตัวของตัวคุณเอง แต่ถ้าดวงบอกแบบนี้ปุ๊บ ฉันจะต้องเป็นตามดวงที่พูด อันนั้นมันก็จะเป็นไปตามดวง แต่มาดามเคย เคยมีคนดูดวงมาดาม แล้วคนที่ดูเนี่ยดูแม่นมาก ทุกคนที่มาดูกับ คนคนเนี้ย ซึ่งตอนนั้นมาดามยังเด็กนะ ตอนนั้นคนดูคือจากไปนานแล้ว เขาดูแม่นมากๆ แม่นเหมือนตาเห็นเลย แล้วเขาดูมาดามไว้ตั้งแต่เด็กๆ แล้วซึ่งมาดามเนี่ยไม่รู้เรื่องหรอก ผู้หลักผู้ใหญ่ฟังเอาไว้ แต่ว่าเอาตรงเนี้ยมาเป็นปมด้อยเรา ดูว่า อายุสามสิบมาดามจะเทียมขอทาน แล้วคนโบราณนะ มาดามก็หกสิบกว่า เพราะฉะนั้นผู้ใหญ่ก็จะต้องรุ่นราวของมาดามก็ต้องแปดสิบกว่าเก้าสิบไปแล้วเงี้ย ก็มานั่งรอวันเราเป็นขอทานอะ จนกระทั่งวันหนึ่งมาดามอะได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆจำความได้ว่าเนี่ยเคยดูนะอีกหน่อยสามสิบมึงจะเป็นขอทาน มาดามไม่เถียงนะ เพราะเรามีความคิดตั้งแต่เด็กอะ คือ คือเราเป็นลูกกำพร้าเนาะ เราก็จะมีความคิดตั้งแต่เด็กว่าเราต้องเซฟตัวเราเอง ป้องกันตัวเราเอง ถ้าเราพูดว่าไม่มีวันอะ ไม่มีทางอะ ไม่ยอมเป็นขอทานเด็ดขาด แล้ววันหนึ่งถ้าเกิดเราเป็นขึ้นมาล่ะ เขาก็จะยิ่งซ้ำเติมเรา เราเตือนสติตัวเองตั้งแต่ประมาณห้าหกขวบนะ ที่คิดตรงนี้ได้ ก็ได้แต่คิดเถียงอยู่ในใจว่าคอยดูนะ เราจะไม่เป็นขอทาน พอเวลาใครพูดปุ๊บเราก็จะเถียงอยู่ในใจแบบนี้จนกระทั่งเราโต แล้วก็อะไรก็ตามที่คนอื่นทำได้มาดามก็ต้องทำได้ มาดามจึงกลายเป็นว่าถ้าคนถามว่าเคยทำอาชีพอะไรมาบ้างบอกต้องถามว่าไม่เคยทำอาชีพอะไรดีกว่า เพราะว่ามันเป็นแทบจะทุกอย่างออกเหล็กยังเป็นเลย ขอโทษทีนะคะว่ามาดามเป็นทุกอาชีพ เป็นแทบทุกอาชีพไม่ได้ว่าเป็นจนทุกอาชีพ เป็นแทบทุกอาชีพ เพราะฉะนั้นน่ะอาชีพอะไรที่มันสุจริตที่มันได้เงิน มาดามจะทำอย่างมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังแล้วจะต้องทำแบบชนิดที่เรียกว่าฉันจะต้องโดดเด่นขึ้นมา ให้มีรายได้ มากกว่าคนอื่นให้ได้ แล้วมาดามก็ทำได้ทำได้ทำได้มาจนกระทั่งสามสิบกว่า คนที่เฝ้ารอดูก็จะมีญาติกันนะที่เขาเกลียดเราอ่ะเขาจะรู้สึกว่าเนี่ยลูกเขามีพ่อมีแม่พร้อมอ่ะครบอ่ะทำไมถึงสู้เราไม่ได้ แล้วเขาก็บอกว่าทำไมนี่ก็สามสิบกว่าแล้วเราทำไมถึงยังไม่เป็นขอทานสักทีเขาก็ไปพูดกับป้าเราอีกคนนึงแล้วป้าก็มาเล่าให้เราฟัง แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยตั้งหน้าตั้งตารอเราเป็นขอทานเหรอ เพราะฉะนั้นชาวราศีกันหรือลัคนากัน คุณไม่ต้องตกใจกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น เพราะว่าอะไรก็ตามมันไม่เหนือความสามารถของตัวคุณไปได้ แต่ถ้าถามว่ามาดามเกือบเทียมขอทานไหมเกือบนะ เพราะว่าจังหวะที่เขาดูดวงเอาไว้เนี่ย มาดามคิดในใจหนึ่งถ้าดวงเราจะต้องเป็นขอทาน นั่นหมายถึงว่าดวงเราคนเดียวไม่มีดวงคนอื่นมาค้ำเพราะฉะนั้นมาดามคิดตั้งแต่อายุสิบสี่ สิบห้าว่ามาดามต้องแต่งงาน แต่ถ้าจะแต่งงานมาดามต้องเลือกคนที่ดี ดังนั้นคนที่มาจีบมาดามมาดามเนี่ย จะหลอกวันเดือนปีเกิด คือเอาพูดง่ายๆมาดามมีเซนส์ดูดวงเป็นตั้งแต่อายุสิบสี่ แล้วก็คนนี้ถ้าอยู่ด้วยลำบากไม่เอา คนนี้ อยู่ด้วยลำบากไม่เอา แล้วในเซนส์บอกว่าเราต้องหาคนปีมะโรงเท่านั้น เราถึงจะอยู่แล้วเราจะสบาย ทั้งชีวิตไม่มีคนปีมะโรงมาจีบ มีแฟนมาดามคนเดียวที่เป็นปีมะโรงแล้วมาจีบ มาดามหลอกถามวันเดือนปีเกิดเสร็จปุ๊บมาดามถามเลยเกิดปีมะโรงเหรอ เขาบอกใช่ พอเขามาหาเราเรื่อยๆแล้วมาดามถามเลย จีบเราหรือเปล่า เขาก็ทำท่าสะดุ้ง แล้วก็พยักหน้า ตั้งอันนั้นมาดามบอกเลย เดี๋ยวเธอพาเราไปพบพ่อแม่เธอ เดี๋ยวเราพาเธอไปพบพ่อแม่เรา แล้วก็ เอ่อ ไปบวช บวชเสร็จแล้วดูฤกษ์แต่งงานกัน มาดามจัดการทุกอย่างเลย เพราะว่าไม่ให้หลุดมือคนเนี้ยอยู่ด้วยแล้วเราสบาย เราสามารถที่จะพิจารณาได้นะ เนี่ยราศีกันก็เช่นกัน คุณสามารถที่จะพิจารณาได้ ลูกบอกว่าไม่มีใครทำอย่างแม่ได้หรอก จริง มันไม่มีคนทำได้ แต่ไม่ใช่ไม่มี มี คุณอยู่ในหนึ่งในจำนวนที่ทำได้ คุณก็จะเจอสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิต ไม่ต้องไปกลัวว่า เฮ้ย ชีวิตฉันจะแย่เหรอ ชีวิตฉันจะไม่ดีเหรอ ฉันจะต้องผิดหวัง ผิดหวังไม่ผิดหวังอยู่ที่ตัวเรา ถ้าเราไม่อยากผิดหวัง เราอย่ารักคนที่เรารัก ที่เรารักมากกว่า เราต้องรักคนที่เขารักเรามากกว่า คุณจะไม่มีคำว่าผิดหวังในชีวิตเลยนะคะ จบคำพยากรณ์ค่ะ ใครสนใจอยากจะเรียนไพ่โคโคโลโนะใครสนใจอยากจะเรียนไพ่ยิปซี หรือใครสนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดาม เป็นการส่วนตัว เป็นดวงของคุณเองเลย อยากจะรู้ว่าปีนี้ทั้งปีปีหกแปด ในแต่ละเดือนจะมีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตคุณบ้าง จะดูพื้นดวงให้ และในแต่ละเดือนไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณบ้าง ทัก inbox มาที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวง หรือ add ไลน์มาก็ได้เพื่อมาสอบถามราคากันนะคะ ว่าค่าครูเท่าไหร่ หรือใคร เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่น และเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ